สถานที่ท่องเที่ยวสุดประหลาดในอเมริกา กำแพงหลากสีที่เพื่อนๆเห็นในคลิปนี้นะ ดูเผินๆจะเหมือนงานศิลปะ แต่จริงๆนะคะ มันคือหมากฝรั่งที่คนคายทิ้งไว้ แล้วก็มาแปะเป็นจำนวนกว่าล้านชิ้นค่ะ กำแพงหมากฝรั่งหรือ Gum Wall แห่งนี้นะ ตั้งอยู่ที่เมืองซีแอตเทิลรัฐวอชิงตัน เขาเล่ากันว่า Gum Wall เนี่ยมีต้นกำเนิดมาตั้งแต่ยุค 90 ซึ่งพื้นที่บริเวณนี้นะ มันเคยเป็นสถานที่นะคะ ที่คนเขามาดูละคร แล้วก็คนที่เขามารอซื้อตั๋วดูละครนะ ก็จะเคี้ยวหมากฝรั่งแก้เซ็งนะคะ ระหว่างรอ แล้วก็นึกสนุกค่ะ เอาหมากฝรั่งเนี่ยมาแปะที่เหรียญนะคะ แล้วก็แปะลงไปบนกำแพง จนมีคนทำต่อๆกันมานะ นานวันเข้านะคะ เหรียญก็ค่อยๆหายไป เหลือแต่แค่ซากหมากฝรั่ง ผ่านไปหลายปีเข้านะคะ กำแพงอิฐแห่งนี้ก็เลยถูกปกคลุมไปด้วยหมากฝรั่งที่ใช้แล้วเต็มไปหมดเลยค่ะ ถึงแม้นะว่าทางการจะล้างทำความสะอาดหลายครั้ง แต่นักท่องเที่ยวนะคะ ก็ร่วมใจกันติดหมากฝรั่งไว้เหมือนเดิม จนผู้บริหารตลาดออกนโย